กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผม มาป้อแม่พี่น้อง วันนี้จะเป๋นขนมจีนน้ำเงี้ยว โล 8 โล 9 แม่ 2 โลเนาะป้อแม่พี่น้อง รวมผักรวมหยัง แคบหมู แคบหมู มะนงมะนาวก็ 2 โลนะเนาะป้อแม่พี่น้อง ตี๋ไป 2 โลเนาะป้อแม่พี่น้องเนาะ อุ้ย มะนาว อันนี้เปลือกเหลืองบ่ค่อยนี่เต้าใด ต้องเขียวๆ น้อยๆ เนี่ยป้อแม่พี่น้อง วันนี้ต้อมกิ๋นตี้ยอดเขาเลยเน้อป้อแม่พี่น้องเนาะ ยอดเขาตี้บนอ่างนะป้อแม่พี่น้อง บนอ่างก็ว่าสูงแล้วนะ ต้อมมายอดเขาวัดอนาลโยป้อแม่พี่น้อง หน้าฝนนี่ยุงนักขนาด ต้อมลืมฉีดยากั๋นยุงมา ขนมจีนน้ำเงี้ยวสูตรเข้มข้นป้อแม่พี่น้อง วัดอนาลโย อยู่หลังบ้านต้อมแต๊ๆ ป้อแม่พี่น้อง แต่อยู่บนยอดเขาสูง ต้อมมาเป๋นครั้งแรกป้อแม่พี่น้อง เป๋นวัดเก่าวัดแก่ เป๋นวัดตี้ยิ่งใหญ่ขนาดนักป้อแม่พี่น้อง เป๋นวัดตี้อยู่บนยอดเขา บ่ใจ้ยอดเดียวเน้อป้อแม่พี่น้อง ป๊าด เป๋นสี่ห้ายอดป้อแม่พี่น้อง เป๋นวัดตี้เก่า ใผตี้ชอบวัดเก่าวัดแก่ตี้อยู่บนเขาบนป่านี่ป้อแม่พี่น้อง ต้อมสาแนะนำเน้อ ตอนนี้ก็จะเป๋นโบสถ์เนาะป้อแม่พี่น้อง มีพระพุทธรูป โอ้ ยุงนัก ป้อแม่ปี้น้อง อยู่บนยอดเสาสูงขนาด ป้อแม่ปี้น้อง ต้อมอยู่ใต้ต้นหยังบ่ฮู้ ป้อแม่ปี้น้อง แมงบ้งชอบโรยตั๋วลงมา ตี้จริงเป๋นแมงบ้งบ่มีขน ต้อมสาแนะนำป้อแม่ปี้น้อง แผอยู่จังหวัดใกล้เคียง หรือว่าแผอยู่ต่างอำเภอ ลองพิมพ์ผ่อเน่อ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ วัดอนาลโย เป๋นวัดเก่าวัดแก่ตี้แผมาบ่ผิดหวัง อยู่บนยอดเขาสูงลมจะแฮงหน่อยเน้อ ป้อแม่ปี้น้อง ไปไหนก็อุ่นใจ๋ ป้อแม่ปี้น้อง มีมอมแมม อันนี้บ่ใจ้มอมแมมอ่าง ป้อแม่ปี้น้อง เป๋นมอมแมมตี้เฝ้าวัดเนี่ย ป้อแม่ปี้น้อง ตำว่าส้มหนัง พริกใส่ก็ไหม้ พริกก็ไหม้ละ เจ้าของมา ป้อแม่ปี้น้อง เจ้าของมอมแมมมา แล้วก็ละ ก็ละมอมแมมอะ ขนาดหน้าฝน ป้อแม่ปี้น้อง จักจั่นยังฮ้อง ฝนจะตก ป้อแม่ปี้น้อง ตรงนี้เป๋นลานจอดรถ ก่อนจะเข้าไปตี้โบสถ์ ตี้พระพุทธรูป พริกแห้งทอดหอมๆ <laughs> ผอมขนาด ป้อแม่ปี้น้อง ต้องมีหัวอาหาร กับข้าวกับป๋ามา ป้อแม่ปี้น้อง สะดุ้งหมด ผอมขนาดนัก ไปทางล้อก็ลูก หื้อก่อนบ่ดี ป้อแม่ปี้น้อง เดี๋ยวจะมากวน ต้องว่ากิ๋นไปตื่นต๋าตื่นใจ๋ไป ป้อแม่ปี้น้อง ต้องว่า โอ้ ยิ่งใหญ่อลังก๋านขนาด ป้อแม่ปี้น้อง วัดอยู่บนยอดเขา มอมแมมตั๋วดำๆ เมื่อกี้ตุ้ยขนาด ป้อแม่ปี้น้อง แต่ตั๋วนี้เป๋นหยังมาผอมแต๊ผอมว่า กิ๋นข้าวก็ต้องกิ๋นพร้อมกั๋นเนาะ ตั๋วนี้ต้องว่าถ้าจะเป๋นหมาจร ผอมล่ำ ป้อแม่ปี้น้อง ต้องผ่อแววต๋ามันละ แววต๋ามันเศร้าหมอง มันออกไปตางอ่อนๆ น่ะ ป้อแม่ปี้น้อง ใต้ต้นนี้ต่อไปต้องเหมือนหนังมาก หนอนนักขนาด ป้อแม่ปี้น้อง มันเหมือนห้อยมากับใยอะ ต้นตี้มันมียางแดงๆ สีเหมือนเลือดเนี่ย ป้อแม่ปี้น้อง โอ้ หนอนนักขนาด กิ๋นแล้วก็ขาวตลอด ไต่มาต๋ามปื้นก็มี ป้อแม่ปี้น้อง อยู่แต่ว่าป้อแม่ปี้น้อง หอมจ๋นแอวกิ่วหมดเนี่ย หมาจรแน่นอนป้อแม่ปี้น้อง แต่หมาตั๋วสีดำเนี่ย จะเป๋นอยู่ตี้ป้อมทหาร ป้อแม่ปี้น้อง ป้อม สห ป้อมทหาร จะอยู่ข้างต้อมเนี่ย ป้อมทหารนะ อันนี้หลังต้อมนี่น่าจะเป๋นหมาจร ผอมแต๊ผอมว่า ป้อแม่ปี้น้อง ป้อแม่ปี้น้อง ต้องปอละ แหมอย่างเอ็นดูมันตวยเนาะ ต้องขออนุญาตเอาข้าวหื้อมันก่อน เอ็นดูแต๊เอ็นดูว่า มันผอมล้ำ ป้อแม่ปี้น้อง ผอมจ๋นบ่มีจิ้นเลยอะ วันนี้ต้อมมีข้าว ตึงข้าวสวยคลุกกับป๋าทูเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง แล้วก็มีขนมเส้นขนมหยัง วันนี้ต้องกราบขออภัยเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ แม่บงก็กั๋ว แปลกตี้แปลกตางเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง แล้วก็เพิ่งขึ้นมาเป๋นครั้งแรก แล้วก็ต้องขอแนะนำเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ วัดอนาลโยเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง พิมพ์เสิร์ชในกูเกิล ป้อแม่ปี้น้องก็จะหันภาพรีวิวหรือหยัง เจื้อต้อมเต๊อะ ขึ้นมาบ่ผิดหวัง เป๋นวัดเก่าวัดแก่ขนาด เป๋นวัดตี้อยู่บนยอดเขางาม แต่เส้นทางตี้จะขึ้นมา ด้วยความตี้ว่าเป๋นยอดเขาสูงนะ ป้อแม่ปี้น้อง ทางขึ้นก็จะชันหน้อยเน่อเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ยอดนี่จะเป๋นโบสถ์ เป๋นพระพุทธรูปเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง แล้วก็ข้ามไปแหมยอด แล้วก็ข้ามไปแหมยอดนึ่งก็จะเป๋นหลวงป้อทันใจ๋ อะหยังวะนี่ ป้อแม่ปี้น้อง แล้วก็ข้ามไปแหมยอดนึ่งก็จะเป๋นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆ ปางใหญ่ๆ นะ ป้อแม่ปี้น้อง โอ้ย มีพระตำหนัก มีพระอะหยังแต่ละยอดเขา ป้อแม่ปี้น้อง แล้วก็จะเป๋นวัดเก่าวัดแก่ ความสวยงาม งามสุดยอด มาแล้วบ่ผิดหวัง ต้องแนะนำเน่อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง จะมีกุฏิพระกุฏิหยัง แต่จะมีความเสื่อมโทรม ความเก่าความหยัง ป้อแม่ปี้น้องเนาะ เพราะว่าเป๋นวัดเก่าวัดแก่ขนาด ลองมาผ่อเต๊อะเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง มองลงไปตังลุ่มป๊อดไก๋ๆ หันเป๋นวิวอ่าง เป๋นวิวกว้านเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ตึงกว้านตึงอ่างเก็บน้ำตี้ต้อมนั่งกิ๋น ตึงว่า อุ้ย สุดยอดวิวบรรยากาศ สุดยอดความเก่าของวัด สุดยอดมีมนต์เสน่ห์ขนาด ต้อมแนะนำเน่อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง มาแอ่วกั๋น มาผ่อกั๋นเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง รับรองว่าบ่ผิดหวัง มาขอพร มาขอหยังก็ได้เนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ มากราบไหว้กราบบูชาพระพุทธรูปเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตังหลายเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง คลิปนี้ก็ต้องขอตั๋วลำลาไปก่อน ป้อแม่ปี้น้อง เอ็นดูมันเนาะ ขออนุญาตเอาเข้าหื้อมอมแมมมอนเน่อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ผอมล่ำเนาะ คลิปนี้ต้อมสา พากินโชว์ก็ต้องขอตั๋วลำลาป้อแม่ปี้น้องไปก่อนนะครับเนาะ ปะกั๋นคลิปหน้าครับ ป้อแม่ปี้น้อง กราบสวัสดีครับผม